หน้ากากจมูกโต ถอดหน้ากากครับ
ฮะ ถ้าคิดย้ายผมเข้าถอดหน้ากากแล้วเหรอ คุณต้องกระทืบไปถึง50,000ก่อนนะ แล้วก็มาดูหน้ากากผม โอเคจัดไปเจกับพี่
โอเคผมวันนี้พวกเราจะพามาดู มอดที่แบบเป็นชนเผ่าครับผมใช่ไหมครับผมหน้ากากจมูกโต
ใช่ครับหน้ากากร้องไห้
ครับผมผมหน้ากากร้องไห้เองครับผม
อีร้องไห้
<laughs> โอเคครับผมมอดนี้มันมีอะไรบ้างผม เรามาดูกันดีกว่า
มีหน้ากาก
มีหน้ากาก
แล้วก็มีม็อบ
มีม็อบแล้วก็มีแบบพวกอาวุธต่างๆนะครับผมก็มาดูกันดีกว่าครับผม
ต่างๆ ตัวแรกคือ
ตัวนี้บอกเลยว่าแบบเป็นตัวที่แบบ
เอา
ใครเล่นเกมพืชปะทะซอมบี้ก็น่าจะรู้ครับผม
ผมเอานี่
ใช่ไหมบุม
ไงตัวนี้ตัวไหนผมไม่รู้ ตัวไหนเลย
3 2 1รอมันโตอ่ะเอ็งเดินเข้าไปใกล้เอ็งปรับ
อะไร
game mode ส่วนก่อนหน้ากาก จมูกโต
game mode 0นะครับผม game mode 0โอ้มันแค่ ต้นอะไรเฮ้ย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 
เป็นไง
เฮ้ยจะแดกกู จะแดกกู เฮ้ย เดี๋ยวโดน
โตเลยเนาะเออ
มองดูพี่แผลแม่เบียร์แล้วแลบลิ้นแล้วแลบลิ้นแล้ว
แพ้แพ้เพียอย่างนี้ก็ได้
มาเลย วันพัน มาดิใครกลัวใครกลัวใครกลัวอื้อ
จุกไหม ขอลองดูหน่อยมันลดเท่าไหร่อุ้ย ไอ้บ้า
ร้องไห้ไปละพี่
โอ้โห ไม่ยังโอ้โหดูไปทางไหนก็แบบโดนล็อกอะ ฮะจะบวกเหรอ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมเอ้าไม่ใช่อะไรว่าเลยนะ
ดูดิ ดูดิ
โอ้โห มึงแดกเลยไหม เฮ้ยจะไฟวะเฮ้ย
เราจะเอายังไงดีหน้ากากจมูกโต โอ้ย
ง่ายเลยแค่เกมโหมดหนึ่งแล้วก็
ลบมันซะลบมันซะ
ลบไงกัน ลบไงกันออกอย่างนี้
รู้สึกโล่งใจไหมโล่งใจ
โล่งโล่งใจดิพี่
เฮียเกมหมดสุดเลย
ตัวต่อไปครับผมเลย มานี่ จัดเอง จอบ
โอ้ยโอ้ยกระจอกอ่ะโอเคมาครับผมเรามาดูกันต่อไปดีกว่าครับผม
นี่ต่อไปสำหรับตัวผมนะ
มันจะเป็นตัวอะไรเนี่ย มาอาจจะเป็นชนเผ่าครับผมแบบ
ตัวนี้
มันจะมีพวกชนเผ่าเหมือนกับ
ซูลู
ซูลูไม่ใช่ละ ปึ๊บ
สู้
โอ้ไม่ใช่ชนเผ่าแล้วจะหาย ไปบุ้ม
ทำอะไรทำอะไร
โอ้จิ๊บจิ๊บอ๋อเอาติดเอาติด
หน้าอะไร ยกไม่ได้
ยกไม่รอดแล้วเออ แม่งอย่างเถื่อนเลยอะ
มีดาบเพชรปักข้างหลังมันด้วย เฮ้ยจะสู้บ่ มีอาวุธแนะนำพิเศษพี่
จะบวกมาล่ะ
มาดีมา
เอ้ยเดี๋ยว เอามาด้วยเอามาด้วยเอามาด้วย
มาดีมา นี่อ้าวไม่เข้า
เอาชิบหายแล้ว มันจะมีอาวุธนะผมเดี๋ยวผมจะใช้สเปียร์ครับผม โอ้
โอ
ไอ้กอส
้ ก็กูมีแค่นี้ใจเย็น
บูมมันทำอะไรอะบูมทำนี่ทำเอ้ยโทษทีทำอะไรอะ
ตีเข้าไม่ได้ ไม่รู้อ้าว หน้ากากพังแล้วจ้ะหน้ากากพังแล้วจ้ะ เปลี่ยนหน้ากากมาใส่ต่อกันโอเคต้อง
ไม่เหมือนเราทุบเหล็กอะ
ผมจะทุกสิ่งทุกอย่างสู้กับมันมาเดี๋ยวเจอ ลูกดอกอาบยาพิษให้ถอดก่อน ปิ้ว
ผมเอาขอเอาขวานนิดนึงนะครับผม โอ้โห
ไม่ทำหาย
ไม่ธรรมดาจริงๆ
เอื้อ สปาก็ได้ด้วยโอเค
บูมมาเราใส่เพชรดีกว่า
มันจะไหวเหรอพี่เพชรเนี่ย
นี่
บวกน็อตแอปเปิลไป
ใครยังแพ้อีกนะ
จะ หน้ากากผมหายไปแล้วเนี่ย โอ้ย
หน้ากากจมูกโตเร็วๆเลย
หน้ากากจมูกโตหน้ากากหายยังไม่หายนะ
เอาเลยไหม
วัตถุอ่อนมันต้องอยู่ที่ดาบข้างหลังอ่ะ
เออ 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 โอ้โห
ไป
โอ้โห
เอาตกโลก
ฉลาดเหรอฉลาดเหรอเออ
จะสู้บ่เฮ้ย จะสู้บ่ ไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดกเอ้ยเอ้ยตีแล้วพี่
เหมือนเราทำหาอะไรไม่ได้เลยเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย
อ๋อแล้วมึงก็คาน
ต้องมีคนล่อหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ไปล่อให้ไอ้บูมระวังอุ้ยหลบอย่างดิจิตอลอ่ะ เนี่ยหลบเลยหลบตอนเนี้ย
นี่ รถติดรถติดลบ ไม่ได้แดกหรอก
อุ้ยอุ้ย
คงรันเว้ยโอ้มา
เอาดิเฮ้ยบูมรู้แล้วทำอะไรดีบูมนี่ต้องล่อมัน
ตันตกแม่ง
ต้องล่อมันต้อง
เอ้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้า ขอรับคิวแล้วกันนะผม
จะสู้เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ย
ลูกดอกอ่ะ
โอ้ my god โฮมรันเหรอ
รัน
ฮะโฮมรันเหรอ
หนีตกละ
เอ้ยผมขอแบบ หน้ากากร้องไห้ไปหนึ่งครับผมพอดีแม่งหน้ากากพังครับผม
หน้ากากผมก็พังแล้วนะ โอ้นี่ทำอะไรอ่ะดึงแก๊กค่า ยืนแก๊กค่า
เอาดิเอาดิเอาดิ เราต้องแบบล่อให้มันเอ้า
โอ้ โอเคจบแล้วพี่
สู้มันได้เหรอ
เฟือละ
มันทำอะไรมันอ่ะ
เลยเนี่ยเลยเนี่ย
ไหน
เลยเนี่ย
โอ้โห นี่มันคือแบบของแรงในตำนานเหรอ
ยังไม่จบ เอาเลย หน้ากากพังหมดแล้ว หน้ากากพังหมดแล้ว
แต่ก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าพวกเราเป็นใคร
รู้ว่า
<laughs> จริงๆ
ผมใคร
โอเคผมก็เรามาดูหน้ากากกันดีกว่าครับผมตอนนี้ผมก็ใส่หน้ากากร้องไห้ครับผม
นะครับ หน้ากากลง
เดี๋ยวผมจะมาเฉลยตอน ท้ายคลิปนะครับผมก็ <laughs> ดูให้จบแล้วกัน
มาผมเป็นหน้ากากเขาควายแล้ว
<laughs> เนี่ย
หน้ากากเขาควาย
นี่บูมเองลองดูหน้ากากนี้ดู หน้ากากพระอาทิตย์ไม่ใช่
King of the Sun
<laughs> ต่อไปต่อไป
นี่อะไร
อ่ะต่อไป
นี่อะไรดิวซัน
เฟียเหล็กลองดูให้หมดอ่ะ
เอานี่มา เดี๋ยวผมลองตัวนี้ก่อนพี่ พื้นที่มันหมดเลยเพราะม็อบตัวเดียวเลย อ่ะหนึ่งสอง เฮ้ย
ไอคนที่ สวัสดีเราหน้ากากร้องไห้นายเป็นจมูกนี่มันหน้ากากจมูกโต
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ย
ไปบ่เฮ้ย
เอาไหมบูมเอาไหม
มันนึกถึงตอนประถมผมอะตอนมต้น
เอ้ย
มันนึกถึงตอนมต้นผมอะพี่
เออ
มานั่งฟาดนางปดี
จบแล้วเหรอ
วัดนางปดี
โอ้
ตกโลก พันดีวิเดิน ตัวต่อไป
นี่ครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูบอสเอ้าบูมชิบหาย
เอาไปให้หมดเลย
ตัวไพ่ตายเขาเป็นน่าจะเป็นตัวนี้ครับผมก็ เรามาดูตัวนี้กันก่อนนะผมสปาบาโคน่าเอา
มันคือตัวอะไร
อะไรข้าวต้มมัดนะ
<laughs> ผมอยากได้คัตวัดผมมากเลย
เออ
ทองเป็นกองท้องเป็นกองเหรอ
บูมเอางี้ดีกว่าบูมเราไปสู้กับตัวนี้ก่อนดีกว่าไหมนี่
อะไร
ตัวนั้นมันเป็นบอสไง
อ๋อ
โอ้ ตบมันตบตัวนี้
ผม support
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอง
แม่งอยากกับมินเนี่ยน
นี่พี่ยิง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 ยาพิษยิงยาพิษ
ยิงเป็นมินเนี่ยนปะเนี่ย
นี่
เฮ้ย นาตาลีนาตาลี
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันเสกอะไรมา โอ้โห
โอ้ย โอ้ย
อะไรอะอะไรอะ อะไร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 
เฮ้ย มันสามารถเรียกลูกน้องมาได้ครับผมบอส เหมือนเอ้ยมึงเนี่ยเหมือนเราสู้กับบอสเลยบูม สู้แบบในตอนมืดอะ
ผมทำคำเควสไว้
เอ้ยเอ้ยไม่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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน burn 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 baby burn
โอ้โหบูมเราอย่าฆ่าบอสก่อนนะบูมเราต้องฆ่านี่ก่อน
ผมรู้
อโปเตโม
ยิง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  ยิงอู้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 อะไรละอู้อู้อะไรละอู้อะไรละอู้อะไรละอู้
นี่
อู้อะไรละอู้อะไรละอู้อะไรละ
นี่นี่ นี่นี่นี่
เผาผ่าน
นี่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 ทิมรัวๆทิมรัวๆ
มันจะกันได้ขนาดนี้
อืมอืม
โกเต โกเต โกเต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 
โอเคมาละ
ตัวอะไร ตัวอะไรเนี่ย
ฮึบ
อะไรพี่
ผมว่าต้องปรับเป็นตอนเช้าดีกว่าผม อ๋อมอ
อะไรพี่โอ้
บูมจัดการตัวนี้ให้ได้ก่อนเฮ้ย
เนี่ย มันมาจากนี่เหรอพี่ เฮ้ยเดีย
นี่
นี่อีกดอกเลยเนี่ย
บูมเองเดี๋ยวพี่ไปล่อด้านหลังให้ บูมเราต้องจัดการบอสก่อนโอ้ย
เอื้อกระเด็น
นี่มันเซียนเนตตาตัวจริงนี่หวะ
กระเด็นไกลเลย
ญาติเซียนเนตตาหรือเปล่าวะเนี่ย
เฮ้ย
นี่
เอื้อ
นี่ต้องยิงยาพิษใส่ โปเตอะไรโปเตอะไร ต้องจัดการบอสนะผม
นี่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 กระจอกกระจอกบอสป้าอะไรโอ้โหเขาลองเฉยเลย
นี่อุ้ย เฮ้ยมันตายแล้ว
เอ้ย จะไป
What
What ติดตาย
What
ตายเลย
What the
นี่อะไร
What the ข้ามึงจะป้องกันได้ขนาดนี้มึงเป็นบอสแทนดีกว่าไหมกว่า ใช่ป่ะ
อ่ะ ตายซะ
เราจะมาดูความสามารถของหน้ากากกันนะผมว่าหน้ากากบอสมันสามารถทำอะไรได้บ้างครับผม ใส่มาปุ๊บ
ของ
ก็จะกลายเป็น The Sun Man ตัวจริงครับผม หน้ากากบอสครับผมสามารถทำอย่างนี้ได้ผม
อืม ยังไงนะ
ยังไงวะ
เอา ยังไงอะงง
<laughs> มันบอกให้เปิดคลิกขวาตอนที่พี่เคยทำเห็นไหม
ไม่คือ
ที่ไปคลิกขวาเนี่ยมันมีพลังอะบุมเนี่ยอย่างเงี้ย อันนั้นแหละพี่ทำเอง
อ๋อ
ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมว่ามันต้องทำยังไงครับผมแต่
ยังงงตั้งนาน อ้าวเอ้ย บากาลีบังกาลีบังกาลี
เฮ้ยเหมือนมันเชื่อฟังไหมวะ
โกเต
เอ้ยดูดิมันเชื่อฟังพี่ป่ะ
ไม่ใช่
แต่ว่ามันตบกูเมื่อกี้ชิบหาย
เกียน โดนตบเกียน อันนี้อะไรเนี่ยโอ้สองตัวเอ้ยพี่ว่ามันแลกของได้
เห็นแล้วเห็นละเนี่ยดูอยู่
อะไรเนี่ยอ๋อ
นี่ไง
โอเค
แล้วนี่ไปทำอะไรได้บ้าง
อะไรเนี่ย
เฮ้ยบุ้มขอโทษบุ้ม
วันเดียวไปเลย เอื้อ อันเดียวตาย
พลังเรากับพลังมันอะ
พี่ไม้ตีมันเหรอ
มันคนละชั้นกัน
เอื้อเอาคนละชั้นกันไปเลยไหมล่ะ
ก็บอกแล้วว่าของมันอะชั้นสูงกว่ายังไม่บอกเลย
เอาจะตายอ่ะ
<laughs> นะพี่ขอลองหน้ากากหน่อย
หน้ากาก คิดว่าเป็นกองเหรอ คิงยอมา นี่อ่ะ
โอเคหน้ากากมาละ
อุดากูตุมัคคารามัชคลาบักกลาบังกะลี คูกา
อะไรมาคูก้าอะไรเนี่ยมาเลเดอร์คูกาเออชิบหาย
โอ้ยพี่ไหม โอ้
เอ้ยเมื่อกี้พี่แลกของแล้วมันเป็นอะไรไหม
โอ
เหมือนรู้แบ้บอารมณ์ดีรู้สึกดีอะ
โอ้ ปืน อ๋อรีบูทพี่ไม้ไม่ได้
และนี่คือพลัง
คิงเหรอ
อ๋อ
เดี๋ยวรู้คิงคนไหน
บูมคิงอ่ะคนนี้บูม
คิงก็คือผม โอ้ ปาเลเซอร์ คิงมีคนเดียวเท่านั้น เออกระเด็นไปดิผลักให้กระเด็นเออนั่นแหละเอา
เฮ้ยเราเป็นคิงเหมือนกับนายนะ
คิงคนนี้ เออ
เราคิงเหนือธรรมชาติ
ได้ เอาไปกินสักคิงนี่
โอ้ย
คิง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 
โอ้ม
คิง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 
ตุ้ม
เราใช้ความนัวเข้าสู้
เราจะทำอะไรนะ เราเป็นหน้ากากนักร้องบูม ไอ้บ้าไอ้บ้า
โดนตีตาย ก็เลย พูดว่าอะไร มัน
ไอ้บูมไอ้บ้า
ก็
ขอรีบอลแล้วผม อ้าวดีไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้บ้าเอาจริงดิ
ถ้าคุณอยากรู้ว่า ผมคือใครภายใต้หน้ากากนี้ อย่าลืมกระทืบไลค์ถึง 1,000 แล้วนี่จะตีกลองทำไม
เชฟ ตึงตึง
ให้จังหวะเหรอ
<laughs>
ไม่
ครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม
เจปืนผม
เย่